สวัสดีจ้า วันนี้จะมาสอนวิธีใช้อิ้นเรียกคนรักนะ สำหรับใครที่ ยังไม่มีอิ้นมาเช่าอิ้นกับเราได้นะสำหรับใครที่มีอิ้นแล้วลองทำอย่างนี้ดูนะ เอารูปภาพคนที่รักแล้วก็รูปเราวางไว้ แล้วก็เอาอิ้นทับไว้แล้วก็สวดนะ วางไว้ที่หัวนอนทุกคืนนะจ๊ะ โอมอินเอ๋ยอินแก้วอินฮักอินหูอินกอกกระยังอินแปงใจฮักแปงเมียแปงผัวแปงตัวชูฮักเฮาแต่เนอฮักเฮาแต่เนอฮักเฮาแต่เนอโอมสวาโหม รักกูหลงกูกลับมาหากูนะ แล้วก็เป่าไปที่อินนะจ๊ะ โอเค ขอให้เฮงรวยๆแฟนกลับมากันนะจ๊ะสำหรับคนที่ทำของกับเราใครที่ยังก็ลองติดต่อเราได้ที่เอก LP 122นะจ๊ะ โอเคจ้า โชคดีจุ๊บจุ๊บ